สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เออ อิหยังตัง ฮะ อยากหาเลาะแล้ว ทองไอ้ทอง ทองไปใส่นอ โอ้ คุณชาย กำลังมาตะลง ตะทั้งเฮียน ฮะ คุณ สาวหลาก็กำลังอาบน้ำอยู่ หยัง อ๋อ อยากไป อยากไปใส่ หึ ท้องอยากไปแล้ว ฝนตกพี่น้องเมื่อคืน ฝนก็แห้งแต่หัวค่ำพุ่นละค่ะ อาบน้ำ อาบน้ำขัดผิวก่อนเด้อ ยามมื้อเช้า ฮะ เย็นบ่ ไปใส่แล้วนั่น อยากไป อยากไปเล่นกับตัง มาพี่มาพี่ตัง สิไปใส่ไปกินกะเพราเบิ่ง
ไปเออบนบนบนลง
สิบนได้บ่พุ่นเห็นหมู่เขาพุ่น หื
ตัวไฟ
กินกะเพรา
เย็นเลย
ไปใส่ละคุณนายสิพาไปหยังนั่น ไปเด้อ ตังมามามา ไปแล้ว สิไปใส่ ฮะ แน่แน่แน่มาพี่มาพี่มาพี่ พี่พี่ หาเลาะ มาเด้อมาเด้อเฝ้ากระลอกสิกระลอกกระแต อ่ะเถอะแม่ไปหยังอุ้ยตัง แม่รถเพิ่นสิไปหยังล่ะ เสียงรถใหญ่มากแล้วเด้อ ไปทั่วแล้วไปทั่วแล้วตัง เอามาเถอะแม่ จับมาเถอะแม่พ่อใหญ่อุ่น <laughs> สิไปทั่วเลย มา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  มามา มากลับบ้านเฮา ไปใส่
ข้างยางไปทุกที่ มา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 ถือกัน ถือ
ถ้ายางไปทถีบทะเดียน กลับบ้านกลับบ้าน เด้อมาเด้อท้องเด้อ
เอ๊ะ มา
มาพี่มาพี่
มามามา มา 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 มา
อยากหาเลาะ อยากหาเลาะคือตังติ
มาเพ่ มา มา แค่ทอง หาทองดิ ทอง
มาเด้อมาเด้อ เออเอิ่นท้องมึง เด้อมาเด้อ อุ้ย ท้องคือบ่มาวะ หืม ปล่อยละย่างอย่างเดียวคุณนาย
หมาทำไมชีวิตหมา
ยามมื้อเช้าพี่น้อง ย่างเอาบรรยากาศ สูดอากาศบริสุทธิ์ เฮ้ยเฮ้ย เอา
เอานั่งลง ถูฮอน
แน่ท้องมาแล้ว สิไปน้ำท้อง
คือได้ช่อง เฮ้ย เฮ้ย
ย่านตังหาย
นั่งเล่น
เอ้า
เล่นน้ำข้างก่อน
ขาดมืดขาดมืด
เนี่ยเนาะ
ขาดมืด เฮ้ย ปุ่นรถมาแล้วรถมาแล้ว
มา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  มา
เดินมาเดินมาเด้อ
คือคู่มาล่ะคือคู่มาล่ะสวัสดีค่ะคุณครูเร็ว คุณครูส่งมาล่ะมามามา ลงทางไว้ ลงทางไว้
แอบข้างทางแอบข้างทาง
เอาเด็กหน่อยไปโรงเรียนบ่ เอาเด็กหน่อยไปโรงเรียนบ่ ไปบ่ล่ะไปบ่รถ ลอยลอยไป โอ้รถของใคร
<laughs> ลอยลอยติดฝังแน่นไว้ไลไปโรงเรียนติไว้ไล
ไปก็ไปโอ้เวลาก็ไป้
โอ ไปโรงเรียนเด้อ
เออเอ
อิ
อ
วไปโรงเรียนแล้ว
ไปน้ำไปน้ำอุ้มไปน้ำ
คุณไปไหม
<laughs>
อุ้มอยากไปแล้วนี่ ไปไปโรงเรียนทุกวันเลยค่ะ
จ้าโรงเรียนโอ้เก่งตัวนี้
เออสวัสดีค่ะด้วย
จ้า
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอ อ อิวคนจีดื้อมาถึงเฝ้าเรียนเลยเพื่อนนี่ <laughs> ไว้ไล่ไปโรงเรียน นั่น ไว้ไล่เขาไปโรงเรียนซุมือ
ไปบ่ไอ้ตังไปบ่
ตั้งไปโรงเรียนบ่
ไปครับ ไปได้บ่ มามามา ไปบ้านมา อย่าไปไล่ท้องมา ท้องพยานนี่แหละมา
<laughs>
มาเพ่มาเพ่มาเน่เน่เน่ถอย ถอย ถอยมา
พี่น่ะ
มาเลย
สิวนไปหาตาทอง
เออมา เออมา มา มามา มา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 
โอ้ไว้ไล่เขาไปโรงเรียนซุมือ
มามา
ยามมื้อแลงเขาก็เฝ้าแล่นมา
มา
<laughs>
มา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  ท้อง
อ่ะเด้อมาเด้อมาเด้อ
ไปกลับบ้าน ตั้งย่างวะ ไม่อยากกลับเลยมา
ตังบ่อยากกลับ
ไปย่าง มาเพ่ย่างพี่เออ
เฮ้ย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 
โอ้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 ไปต่อ
เสร็จเสร็จแต่ท้อง
เอาต่อต่อต่อ
<laughs> เออท้องท้องท้องเขานำไปแล้ว
มามามา
อ่ะเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาได้ได้เฮ้ยทอทอ เฮ้ยมา มาพี่มามา มา มามา มามา
อยากไปกระท่อง
อย่าง อย่างเงี้ยอืมอืมอืม
อ่อนผู้ใดอ่อนตังหรืออ่อนพอ
พ่ออุดสิอืมอืม อืม ไป
ไปไป ไป
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยขาลากอีก <laughs> ขาลากลิ้นคือเด็กหน่อย เด้อเด้อเด้อกลับบ้านเด้อ ท้องมาแล้ว <laughs> ถอยหลังขวงก็เป็น
ยังเบิ่งยังเขา จ๋ามึง
ขอบคุณโครงการโคชอาณาจักรนะคะขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณแฟนคลับสุภูสุคนค่ะ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับ
ฮะ ติดตาม
พังอุ้มบุญด้วยนะคะกดติดตามคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ